สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เราจะไปร้าน Good Noodle กันนะคะ ป่วยแต่เน้นโซเดียม ไว้ก่อน
<laughs>
มันอยู่ที่ ยูเนียน มอลล์ นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงยูเนียนแล้วนะนุทุกคนถึงแล้วนะ นี่ร้าน Good Noodle ที่บอกอ่ะ เป็นร้านคลังมาม่าอยู่ที่ยูเนียนมอลล์ชั้น B
ทุกคนนี่มันคลังสวรรค์ของคนรักโซเดียม มีเยอะมาก
นี่คือนี่เขาแบ่งโซนฝั่งเนี้ยนี่คือมาม่าไทย ฝั่งนู้นก็คือมาม่าเกาหลีเกาใจ
เอาอะไร
ให้ถ่ายรูปอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้คืออะไร ให้ถ่ายรูปเหรอ
แบบนี้เหรอ
อ๋อใช่
แคมเปญเหรอ แล้วเราจะได้อะไร
ตอนนี้เลือกไม่ถูกว่าจะเอารสอะไร
อันนี้เหรอ อันนี้เป็นเชลฟ์ของ
เกาหลี
เกาหลี
อันนี้อร่อยมาก
เอาไหมล่ะ
จาจังมยอน
ซื้อถ้วยเพิ่มค่ะใบละสิบหกบาทใช้กับเตาไฟฟ้านะคะเข้าเครื่องอย่างนั้นได้เลย
อืม
อ๋อ
สีแดงจะเป็นถ้วยน้ำ ขาวจะเป็นถ้วยแห้งแบบนี้
นี่อะไรอ่ะ เหมือนเส้นปิโชปลาตะโล
บะหมี่เย็น ชอบกินแบบเย็น
อ๋อบะหมี่เย็น จะเป็นโซนแบบแห้ง
ญี่ปุ่นไหม
อันนี้เป็นของญี่ปุ่น
อันนี้ไหม อันนี้อะไรอ่ะ มันเป็น
มันเป็นความรัก มันคือราเมงโตเกียว ซุปกระดูกหมูผสมโชยุ อันนี้ซุปกระดูก
อืม มีจีนด้วยเนาะ
อ่า กินเกาหลีอ่ะ กินอันนี้ กินจีนเดี๋ยวกินกิมจิ
เนี่ยอ๋อ
อืม น้ำไหม
กิมจิน้ำ
เออ
นะ
โกอันนี้หกสิบห้าบาท แบบแห้งเนื้อ โอ้ my god
อืม ของไทยนี่ยังไง พี่เบียร์จะเอารสไหน เอาแปลกๆอ่ะ ของไทยที่เราไม่เคยกิน
นี่
รุสกี้
มันคือลูสกี้
กายา
Product of Thailand
เอาเหรอ
เออแต่มันดูประหลาดประหลาดดีนะ
นั้นรสอะไรอ่ะ
ซุปทะเลน้ำข้น ซื้อกลับบ้านได้
อันนี้อะไรอ่ะ
ขนมเขาเป็นแพ็กเกจกล่องพลาสติก
อ๋อเหมือนมาม่า มาใหม่ต้องลองเขาบอก
อ่ะ
ต้องลองนะ ต้องลองไหมถ้างั้นนะ
อ่ะ อันนี้อันนี้จะเป็นแบบผักนะ มันเป็นพาสต้า
โทษโทษนะมีกี่คน
เฮ้ย อันนี้อะไรข้าวซอยลำดวนฟ้า
ข้าวซอยว่ะ ฟ้าห้ามก๋วยเตี๋ยวเรือ
ห้ามจับจับ เออ
พาสต้าลองไหม
ก็ได้
เราเราเอานี้แทน
ข้าวซอยซอยเอาพาสต้าด้วยข้าวซอยด้วยเอามาสองอัน
อ่ะ
จบจบ ที่นี่ของไม่แพงเท่าไหร่แพงไหม
ไม่ดูเพราะว่ายังไม่ได้คิดราคา
ยี่สิบ ยี่สิบบาทสิบบาท
ก็ตามนี้
ก็ตอนนี้ก็ตอน
ไม่เน้นเนื้อ กับกิมจิ
กิมจิยี่สิบ
โอเค
นี่กิมจิพอเหรอ โหถ้าตามหน้าปกมันคือสองอย่าง
ใช่
มีเนื้อไหม
ไม่มี ดิวดีๆนะโอเคไม่มี
มีอย่าง
มีอะไรบ้าง
ผักรวมปะ
ผักรวม
เออผักรวมนี่เหมือนเป๊ะ
ใช่
ก็คือสิบบาทข้าวโพดหวานผักรวมเนี่ยสิบบาทงั้นก็เอาเนื้อเพิ่ม อันนี้หมูปะ ขนมจีน หมูสับ
โอเคมีหมูสับปะมี ต้นหอม
เขามีให้อยู่แล้วมั้ง
พาสต้าแล้วที่ชีสอยู่นี่ ของเกาหลีเราควรใส่อะไรเพิ่มมาหน่อยไหม มีไส้กรอก
แล้วก็ เออไส้กรอกแล้วก็ยี่สิบ ลูกชิ้นอันนี้แดบเอาเนาะทุกคน
เออ แล้วก็เนื้อ
ซื้อน้ำยัง
เออยัง
พี่อยากกินน้ำที่มันเป็นแบบ กลิ่นเฉยๆอ่ะมีปะ
นี่ไง เอามิลคีสแล้วกัน เมลอน
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
อีกแล้วเหรอ
พี่อยากกินขนมอันเนี้ย
เราจะถึงเคาน์เตอร์จ่ายตังค์กี่โมง
เอาไหม
ไปเลย
พี่ว่าเดี๋ยวเรา
แล้วหนูอยากกินอะไรอ่ะ
ค่ะทั้งหมดแปดร้อยสิบห้าบาท
เข้าครัว เขาบอกให้ใส่พวกเนี้ยลงไปเลย หมายถึงชีสกับเครื่องปรุงอย่าเพิ่งใส่แล้วก็ไข่แค่นั้น แต่อย่างอื่นใส่ไปเลย โอ้โหดูทำอาหารคล่องแคล่วมากเลยค่ะทำอาหารบ่อยแค่ไหนคะ
บ่อยเลย บ่อยมากเลย
กี่วันต่ออาทิตย์
ปีละเดือนละครั้ง
แค่นี้ก็ดูน่ากินแล้วเว้ยวะ
Hey baby, all I want is to be loved by you.
But you would never take me as I am, it's true. 소중한 우리 사이가 멀어질까봐 멀어질까봐 I don't know. Oh, 망처럼 뭐라고 하면 날 떠나버릴까봐 너 나를 밀다 땡겼다는 나
อ๋อ สแกนบาร์โค้ด
ใช่
นะ
สแกนติดเขาจะขึ้นด้านซ้ายสี่นาทีนะคะ
อันนี้
จะได้คู่กันสองถ้วย โอเค
อ๋อสตาร์ท
ใช่ค่ะ สองปุ่มเลย
싫은 싫다고 얼른 말해봐 보야 계속 기다리게 하지 마
กด เอ็ม หนึ่ง แล้วก็สตาร์ทสี่นาที นี่
แห้งใช่ไหมเนี่ย
알면서도 모르는 척은 또 뭐야 울고 웃게 하는 너도 참 나빠 몰라 몰라 사랑이란 모르겠으니까 장난 좀 치지 마 장난 좀 치지 마 하지마 하지마
แบบญี่ปุ่นกำลังเตรียมอยู่
ใส่ชีสก่อน ไปตัดก่อน
อะไรเยอะแยะวะ
คนคนไป
หน้าซองมันเป็นแบบ พาสต้า แล้วที่เราทำ
เป๊ะ original นะ เดี๋ยวให้ดูภาพที่ออก เป็นแบบนี้ อืดแล้วอะ
อืม อืม เส้นเราเละไปละ เราทำเส้นเละไปหน่อย
อร่อยไหม
แต่ก็รสชาติมันอร่อยดีนะกลิ่นพริกจีนอ่ะ อืม หอมพริกจีน
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยเนาะ
เติมน้ำซุปไหม เติมน้ำร้อนไหม
ได้ไหม
อืมอร่อย
คลุกกับน้ำ
อันนี้เกาหลีเกาใจ
ใช่
ที่ดูดีที่สุดแล้ว
นี่นะจ๊ะเป็นนี้นะจ๊ะ
กิมจิ
เค็มๆหน่อย
ใส่น้ำน้อย อืม
ชิมน้ำหน่อย
มันเปรี้ยว เปรี้ยวกิมจิ
อืม ต้องใส่กิมจิเข้าไปเพิ่มด้วย
อืม
เราอร่อยเนาะ
แล้วอร่อย
อืม อร่อย
จาจังยอด
เป็นไง ดูน่ากินอ่ะ มันดูน่ากินนะ
ที่อร่อยของหนู
อืม อืมอืมกลิ่นซอสมันหอมเนาะ
อันนี้ญี่ปุ่น อิตาดากิมัส
โอ้โห อร่อยไหมหอมอ่ะ คือแค่ใส่ซอสลงไปก็คือหอมมากเลย
หอมน้ำซุปมาก
อ่ะ
รสชาติแบบไม่เค็มอ่ะ
เฮ้ยพี่ชอบอันนี้ มีกลิ่นเหมือนน้ำมันงาเลยปะตา
อืม
อร่อยไหม
อืมอืม
เป็นไงฮึฮึคืองงอ่ะ
กินได้ ก็กินได้
แต่รสชาติมันแปลกๆ
อืม
ประหลาดประหลาดหน่อย
อืม
เหมือนขนมอ่ะ
อาจจะไม่ถูกปาก
อืม
อันนี้คือยังไงเนี่ยแป้งเปียกเลย
แต่อันนี้อร่อยนะ
โซเดียมล้วน
ให้ทายอ่ะว่าห้าอย่างอันเนี้ยจานไหนโซเดียมเยอะสุด
จีน
เยอะสุดจีนใช่ไหมอันไหนน้อยสุด
อันนี้จาจังมยอน นิวกิส อุ้ย
ยังไม่ได้เล่นสงกรานต์นะ ที่เยอะที่สุดคืออันไหนวะ กิมจิ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ อันเนี้ยพันหก ของเกาหลีอันดับหนึ่งที่เป็นน้ำกิมจิ แล้วก็อันดับสองเป็นของญี่ปุ่นพันแปด อันดับสามก็คือของจีนแล้วก็ของเกาหลีแล้วก็พาสต้าแปดร้อยกว่า ก็ว่าแล้วทำไม
พาสต้าคลีนสุดนะ
รสชาติมันแปลก
โซเดียมมันน้อย
ๆอร่อยอ่ะชอบอ่ะ
อืมปากแห้งแล้วเอาเยอะ
จริงๆมาม่าถือว่าแพงไหมราคานี้
อันนี้ราคาเท่าไหร่ลองละเท่าไหร่
สี่สิบห้าสิบบาท สมมติสี่สิบห้าเฉลี่ยนะประมาณสี่สิบห้าบาท มีค่าชาร์จอีกสิบหกบาทหกสิบเอ็ด ก็ไม่แพงนะ
ยังไม่รวมเครื่องเคียง
ก็ไม่ใส่ ใครกินเสร็จแล้วก็วางไว้ที่โต๊ะได้เลย เมื่อกี้ถามพนักงานแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเก็บให้อ่ะที่นี่ก็ดีไง ไม่ต้องล้างจาน ก็ไม่ต้อง
เออใช่
วันนี้ก็กินมาม่าฉ่ำ
วันนี้ก็กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน
ค่ะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บาย